การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐของโรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง มีความเป็นมาดังนี้ โรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง ตั้งอยู่เลขที่ 280 หมู่ 3 ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัด singburi ซึ่งอยู่ในชุมชนตลาดวัดกุฎีทอง นักเรียนอยู่ในเขตบริการคือหมู่ 3 และหมู่ 4 แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนอกเขตบริการ ชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่จะเป็นชุมชนไทยพวน ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของการแต่งกาย ภาษา วัฒนธรรม การดำเนินชีวิตมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ขยันหมั่นเพียร สอดคล้องกับโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐในข้อที่ 1 คือ ความพอเพียง ความเป็นมาของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชา และสนองพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อมุ่งให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการได้แก่ 1. ความพอเพียง 2. ความกตัญญู 3. ความซื่อสัตย์สุจริต 4. ความรับผิดชอบ และ 5. อุดมการณ์คุณธรรม สำหรับกิจกรรมภายในโรงเรียนที่ส่งเสริมด้านความพอเพียงได้แก่ กิจกรรมเกษตรเพื่อชีวิต ซึ่งนักเรียนลงมือทำแปลงเกษตรด้านหลังอาคารเรียน โดยผักที่นักเรียนปลูกนั้น จะมุ่งเน้นเป็นพืชผักที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้ที่บ้าน โดยเหลือจากการประกอบอาหารของตน นักเรียนก็จะนำออกจำหน่ายที่ตลาดในชุมชนของเราเอง กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมการออมเงิน โดยนักเรียนจะมีการฝากเงินกับครูประจำชั้นทุกๆวัน เมื่อครบ1 เดือน ครูจะนำเงินที่นักเรียนฝากไว้ไปเข้าบัญชีให้กับนักเรียนเอง หรือนักเรียนบางคนจะรับเงินจากครูนำไปให้พ่อกับแม่ฝากให้ ดังนั้นการออมเงินจึงเป็นการฝึกวินัยในการออมให้กับนักเรียนทุกคน กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมผลิตของใช้จากวัสดุเหลือใช้ โดยนักเรียนในแต่ละชั้นจะมีส่วนร่วมในการผลิตวัสดุ1ชิ้นจากวัสดุเหลือใช้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมรักโลก โดยส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงการใช้พลังงานไฟฟ้า พลังงานน้ำ อย่างรู้คุณค่าและประหยัด เพื่อร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมสุดท้าย คือกิจกรรม1โรงเรียน1ผลิตภัณฑ์ เป็นการนำผลผลิตในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้ โดยทางโรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง ได้ผลิตน้ำดื่มสมุนไพรขึ้น เพื่อช่วยลดอัตราการดื่มน้ำอัดลม ในชีวิตประจำวันของนักเรียน และยังเป็นการส่งเสริมให้ใช้สมุนไพรพื้นบ้านของนักเรียน มาสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย และน้ำสมุนไพรที่ทางโรงเรียนได้นำมาผลิตเป็นน้ำดื่มสมุนไพรนั้น ได้แก่ ใบเตย ว่านหางจระเข้ ดอกอัญชัน เก๊กฮวย กระเจี๊ยบ โดยจำหน่ายในขวดละ 10 บาท ซึ่งในกระบวนการลงมือปฏิบัตินั้น นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน การวางแผน การวิเคราะห์หาต้นทุนกำไรในการผลิตอีกด้วย จากการที่โรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง ได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.และได้นำกิจกรรมมาขับเคลื่อนภายในโรงเรียน ผู้บริหาร คณะครูนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาได้ลงมือปฏิบัติกันอย่างจริงจัง มุ่งให้เกิดผลกับทุกคนภายในโรงเรียน ทำให้โรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง เป็นสถานศึกษาพอเพียงและนักเรียนรู้จักนำทักษะในการปฏิบัติงาน ไปปรับใช้ให้เกิดประสิทธิผลกับตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดี และยังส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลพรหมบุรีวัดกุฎีทอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการเรียนรู้ บริษัทสร้างการดี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญและเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ จากการปฏิบัติโดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่ดี บทเรียนที่ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน จากนี้ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 ความว่า พอเพียง มีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น